สวัสดีครับ มาพอกันคือเก่าครับกับช่องซื้อขายที่ดิน กับลุงอืดอาดหัวล้านสื่อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดิน มาช่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทางอำเภอบันดุงเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นผู้ละบินตรงมาจากอังกฤษผู้ละมา อุดหนุนลุงอาจมาซื้อดินนั้นลุงอาจสองแปลงครับ บินตรงมาซื้อที่ดินโดยเฉพาะเลยครับ แค่นั้นยังบ่พอครับมันยังมีของฝากของตอนมาเป็นขนม เป็นข้าวต้มขนมแล้วก็นี่ครับ เป็นยังไงนาฬิกามาฝากความของนอกได้ครับนี่ <laughs> งามบ่งามบ่ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ให้ความไว้วางใจลุงเอิดอาจหัวล้าน ที่ก็อุดหนุนมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับท่านใดที่กำลังลังเลอยู่เนาะที่ยังตัดสินใจบ่ได้อยู่ก็ให้ฝ้ากตัดสินใจนะครับเด้อ ฝากมาจับมาจองเร็วๆเด้อ ซาลายแปลงงามๆเบิดก่อนนะครับเด้อ <laughs> สำหรับมื้อนี้สิพามาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่พื้นที่ของบ้านนาสำราญครับ ตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลครับ พื้นที่ยี่สิบสามไร่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอแต่ว่าติดจำนองอยู่ธกสครับ ยี่สิบสามไร่ กับสิบสามตารางวาครับ เป็นดินท่ามครับ ดินท่ามภาษาไทยจักว่าจังไดดอก <laughs> เป็นดินท่าม ป่า ต้นโฮลิ่งครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้มี โปรพิเศษสุดๆเลยครับ เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นห่อนเงินเนาะ ถ้าท่านใดจองภายในเดือนเมษาเนี่ย เอาไปเลยไร่ละ ห้าหมื่น บาทครับไร่ละ ห้าหมื่น บาท ไผมักของถูกๆไผมักที่ดินราคาถูกๆก็กดเบอร์ติดต่อมาด่วนเลยครับไร่ละ ห้าหมื่น บาทภายในเดือนเมษานี่ ถ้าเลยจากเดือนเมษานี่เพิ่นสิขายไร่ละ ห้าหมื่นห้าพัน ครับไผอยากได้ของดีราคาถูก โปรโมชั่นเฉพาะเดือนเมษานี่ก็ให้ติดต่อมาครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สามลุงอึดอาดหัวล้านครับผม ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาไปไปเบิ่งดินกันเลยครับ ดินแปลงนี้ ก็คือเป็นดินท่ามนะครับ ดินท่ามนี่สิเป็นดินเม็ด เม็ดใหญ่ๆสีน้ำสิเป็นดินเหนียวครับ นี่ได้แนวเขียนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เพิ่น ในพื้นที่ดินนี่สิเบิ่งง่ายๆครับเพิ่นสิเฮ็ดคันคูอ้อมไปเบิดเลย คันคูอ้อมไปทั้งเบิดคูทางเลยครับ แต่ว่ามันมีป่าหกเฮาสิบ่เห็น อันซ้ายขวาหน้าหลังแปลงข้างเคียงก็เป็นป่าหกคือกันครับเป็นป่าหัวลิงป่าหญ้าคือกัน อันนี้แปลงข้างเคียงครับ แปลงของเฮาคือนี่แหละครับนี่ คือป่าหัวลิงล้วนๆเลยครับ ยี่สิบสามไร่เป็นป่าหัวลิงล้วนๆแล้วก็เป็นขั้นคู่อ้อมนี่ครับ ถ้าหาเบิ่ง ถ้าหาเบิ่งของจริงก็สิรู้จักอยู่ครับเป็นขั้นคู่ ขั้นคู่ก็สูงประมาณเมตรหนึ่ง กว้างประมาณสามเมตรนะครับถ้าเฮ็ดออกเป็นแปลนก็เฮ็ด ถ้าเฮ็ดออกเป็นแปลนนี่ก็ รถก็สามารถแล่นอ้อมได้เลยครับ นี่ก็แนวเขตทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับนี่ ลักษณะนี้ เพิ่นเพิ่งออกมา รังวัดใหม่ครับ แต่ก่อนเพิ่นบ่เห็นลักษณะ เจ้าหน้าที่เพิ่นออกมารังวัดให้ใหม่แล้ว มาฟังหลักให้ใหม่แล้ว นี่ก็ สังเกตง่ายๆคือเป็นขั้นคู่อ้อมเลยครับ ตรงไปเลยแต่ว่าป่ามันหกซื่อๆนี่แปลงของเฮาคือแปลงนี้ครับ นี่ก็ขั้นคู่อ้อม มีไม้ไผ่ป่าขึ้นนะครับ อยู่ท่ามเนาะสิมีไม้ไผ่ป่ากับต้นโฮลิงนี่แหละหลักๆ นี่คือแปลงของเฮาแหละครับแปลงนี้ ทางด้านนี้ละ อันนี้ก็เป็นแนวเขตอีกด้านหนึ่งครับเป็นด้านทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือครับ มองนี่เป็นแปลนเนี่ย ก็พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยคู่สระ เป็นคู่อ้อมนะครับ คู่อ้อมดินนี่ ว่าเป็นรูปเป็นร่างครับ เบิ่งในกล้องอาจจะบ่ชัดเนาะ แปลงข้างเคียงทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง เป็นนั่นน่ะเบิดครับ เป็นป่าหัวลิงทั้งเบิด นี่คือแปลงของเฮาครับนี่ เบิ่งง่ายๆครับจุดสังเกตง่ายๆก็คือเป็นขั้นคู่อ้อมเลยครับ ขั้นคู่อ้อมเบิดคู่ด่านเลย นี่แหละ ตรงไปเลย แต่ว่าแต่ละด้านกว้างยาวเนาะ เท่าใดบ่จักครับเพราะว่ามันหกวัดบ่ได้ ถ้าไม่วัดในแอปก็มันบ่เห็นนะครับมันบ่เห็นหม่องหมาย ก็พื้นที่ก็คือตามนั่นแหละครับที่เพิ่นออกมารังวัดแล้วพื้นที่ครบครับยี่สิบสามไร่สิบสามตารางวานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแนวเขตอีกข้างด้านหนึ่งครับทางด้านตะวันออก เฉียงเหนือครับ อยู่กลางคันคู่นี่แหละครับนี่ เนี่ยเขตขั้นแดนก็เป็นคันคูอ้อมเลยครับ ตามที่ย่างเบิ่งจนอ้อมนี่ครับ มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมงามนะครับ มันคือมันบ่คือในรูปโฉนดปานใด ที่ย่างเบิ่งเนาะมันก็มีป่าหกในมันบังมันก็บ่เห็น ที่เบิ่งเบิ่งแล้วก็ น่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมงามๆอยู่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้างามๆอยู่ แต่ว่าบัดมันเปลี่ยนออกแล้วจักสิเป็นคือในโฉนดก็บ่จักว่า <laughs> แต่ย่างเบิ่งทั่วแล้วครับ เบิ่งง่ายๆครับคือมีคันคูอ้อมเลย นี่นะครับ ดินแปลงนี่ที่พิเศษสุดๆเลย ก็คือนี่ครับที่พามาเบิ่ง นี่แหละครับที่ดินแปลงนี้ที่พิเศษสุดๆเลยก็คือ ติดกับห้วยปะหางครับนี่ ลำห้วยปะหาง ที่ว่าในตำบลต้นเพิงนี่ก็คือห้วยปะหางนี่ครับที่ที่เป็นห้วยใหญ่ที่สุดที่เป็นลำน้ำที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็นเส้นเลือดให้กับ ไทยพี่น้องตำบลต้นเพิงครับใส่น้ำกับ ห้วยปะหางนี่แหละครับนี่ นี่แห้งสุดแล้วครับ แห้งสุดยามแล้งสิเหลือประมาณซ้ำนี่แหละ ก็ยังจะเลิกอยู่ครับ เหมาะเลยครับถ้าเฮาสิเฮ็ดสิปลูกสิเฮ็ดหยังก็มีแผนหยังก็ เฮาใส่น้ำใส่น้ำได้เลยครับนี่ใส่น้ำฟรีได้เลย ห้วยปะหางยาวๆเลยครับช่วงนี้ บ่มีฝายฝายก็อยู่ไกลครับฝายบรรดูกับฝายโพนสว่างนี่อยู่ไกลครับ ใส่น้ำนี่สบายบ่มีเบิดครับ ก็มองทำมาหากินก็ได้ครับในห้วยหากินก็ได้เป็นห้วยสาธารณะ ไผใช้ประโยชน์ก็ได้ นี่ครับ แปลงของเฮาก็คือ รับประโยชน์ตัวนี้เต็มๆเลยครับ สำหรับดินแปลงนี้ เหมาะกับเฮ็ดหยังดี ส่วนหลายเนาะส่วนหลายโซนนี้ ดินท่ามเนี่ยเขาเจ้าสิปลูกปาล์ม ปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็เฮ็ดนา สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ สำหรับโซนนี้ ที่เขาเจ้าเฮ็ดกันปลูกปาล์มก็ได้ผลดีอยู่ เขาเจ้าปลูกก็หลายสวนแล้ว ก็ได้ผลดี เพราะว่ามันใกล้น้ำ ถ้าถามว่าน้ำท่วมบ่ ก็บ่เห็นคาบบ่เห็นคาบน้ำขึ้นครับ ผมก็บ่ได้มาโซนทางนี้เนาะ ก็น่าจะเต็มที่ก็น่าจะ เสมอกับอันนี้แหละครับ เสมอกับฝั่งเลยครับเต็มที่ ช่วงน้ำขึ้นก็ได้ นอกจากปีผมนะครับปีมันขึ้นหลายๆปีหกศูนย์นะ ที่ข่าวน้ำท่วมสกลนะ แม่นอยู่ปีนั้นมันขึ้นหลายอีหลี ผมเกิดมาห้าสิบปีก็มีปีนั้นแหละขึ้นหลายมันอาจจะท่วมอยู่ปีนั้น แต่ว่าปกติแล้วสิบ่ท่วมครับโซนนี้ สิปลูกสิหยังกัดหายห่วงครับ มาเบิ่งลักษณะของดินกันครับ ยามแล้งนี่สิเป็นดินดินเม็ดใหญ่ๆครับดินเม็ดใหญ่สิโพเพครับนี่ สิล้วนคันเฮาไถแล้วมันสิล้วนนี่ครับนี่ยามแล้งเนี่ย แต่ว่ายามฝนคันถึงน้ำมันสิเหนียว เป็นเหนียวติดติดตีนนี่สิละ อันนี้คือลักษณะของดินท่ามเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นหยังสิงามครับ ดินท่ามภาษากลางก็จักไว้จังใดจักเอื้อนไว้จังใดก็ไปค้นเอาเด้อครับ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ก็บ่ค่อยมีครับ มีต้นไม้ ไม้กระบากไม้ตะเคียนครับนี่ ก็ยังบ่หลายต้นปานใด ก็มาเบิกป่าออกนี่ก็ กว้างดีครับรูปก็งาม เหมาะครับเหมาะ ลักษณะป่าก็คือผมบอกนั่นแหละป่าหัวลิงล้วนๆป่าหัวลิงเป็นจังไดก็ ภาคกลาง ภาษากลางก็จักเอิ้นว่าจังไดเนาะ หมากหัวลิง ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นหมากหัวลิงตีนขี้ขี่หยอดครับกินได้ มันสมแห้งครับนี่เดี๋ยวหมากมันนี่ หมากหัวลิงตีนขี้ขี่หยอดนี่ <laughs> มันสมแห้งครับกินก็ได้เยอะ อ่ะ ก็สิประมาณทำนี้เนาะครับเนาะ บ่เข้าใจยังก็จังติดต่อสอบถามมาครับ ส่วนข้อเสียของดินแปลงนี้ก็มีคือกันครับนี่ คือมันทางเนาะ ทางนี่ยังบ่ทันเป็น รูปเป็นร่าง เพียงแต่เฮ็ดเป็นเป็นแปลนพอได้เที่ยวซื่อๆก็สิอยู่ประมาณสองร้อยเมตรนี่ครับเป็นทางแบบนี้ เป็นทางขี้ดินครับ ก็ยามแล้งไปมากก็บ่มีปัญหาสะดวกสบายอยู่ แต่ว่ายามแต่ยามฝนเนาะ อันนี้คือจุดอ่อนของดินแปลงนี้แต่ว่าก็มีทางแก้คือกันครับ เพราะว่าทางโซนตำบลต้นเผิงเฮานี่ มันสิมีลูกล่างหลายเอาลูกล่างมาลงเลยครับ สบายเลย ประมาณสองร้อยเมตรก็บ่หลายปานใดครับ ตกแต่งเอา ได้ดินถึกแล้วก็เฮ็ดทางไปนิดหน่อยก็ สบายแล้วครับ แก้แก้ปิดช่องโหว่ได้แล้ว ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตรครับห่างจากบ้านนาสำราญประมาณห้าร้อยเมตร ห้า ห้าร้อยเมตรนี่ สิเป็นทางยังพอดีประมาณสองร้อยเมตร อีกสามร้อยเมตรสิเป็นทางดีแล้ว เป็นทางลูกรังแล้ว ประมาณนี้ครับ เอาสรุปครับที่ดินแปลงนี้พื้นที่ยี่สิบสามไร่สิบสามตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนอกซีจอติดจำนองครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร ลักษณะพื้นที่กับเป็นดินท่ามครับดินท่ามปลาหัวลิง จุดเด่นก็คือใกล้กับแม่น้ำครับใกล้กับห้วยปลาหางสามารถเอาน้ำขึ้นมาใช้ได้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับอยาก เห็นแล้วที่ดินแปลงนี้ตรงกับแผนที่เขาวางไว้แล้วก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม บันทึกเบอร์ผมแล้วก็ไล่สิขึ้นถ้าอยากเบิ่งรายละเอียดอย่างเพิ่มเดี๋ยวผมสิส่งไปให้เบิ่งทางไลน์นะครับเด้อ อย่าลืมครับอย่าลืมที่ดินแปลงนี้มีโปรโมชั่นครับ ถ้าสั่งจองถ้าจองภายในเดือนเมษายนนี่ เพิ่นสิขายไร่ละ ห้าหมื่นบาทเท่านั้นครับไร่ละห้าหมื่นบาทภายในเดือนเมษา ถ้าพ้นจากเดือนเมษาไปแล้ว ไร่ละห้าหมื่นห้าได้ครับเด้อ สนใจก็ฝากติดต่อเข้ามาด่วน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 ครับ ข้าสันพาดที่ดินแปลงงามๆราคาถูกๆแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากเตือนนะครับเนาะช่วงโควิดระบาดรอบที่สามนี่ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับเด้อเข้าไปในเมืองในหน้าก็อย่าลืมสวมแมสล้างเจลดุๆครับ ด้วยความเป็นห่วงครับด้วยความปรารถนาดีจากลุงอืดอาดหัวล้านช่องซื้อขายที่ดินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ